เปิดคุณสมบัติหนุ่มๆที่จะจีบลูกสาวบ้านนี้ ฟังแล้วเอ๊ะ แปลกๆนะ ยิ่งโตยิ่งน่ารักแถมมากความสามารถอีกด้วยสำหรับ น้องยี่หวา และน้องยูจิน ลูกสาวของโจ๊ก โซคู เราจะเห็นว่าน้องๆทั้งสองคนทำคลิปร้องเพลงและเต้นสนุกสนุกไปกับคุณพ่อ และจากที่คุณพ่อไม่อยากให้เข้าวงการนั้น ตอนนี้พ่อไฟเขียวแล้วจ้า สำหรับเรื่องความรักของน้องๆทั้งสองคนคุณพ่อเผยห่วงในเชิงพ่อธรรมดา แต่ตั้งใจไว้ว่าจะเป็นพ่อที่ให้ลูกมีแฟน ไม่ใช่ว่าแบบจบมหาลัยแล้วมีไม่ใช่ถามว่าทำใจได้ไหม ลูกสาวสองคนเลยก็ตั้งใจไว้ว่าจะทำใจให้ได้ แต่ว่าพอถึงเวลามันยากเนาะ พร้อมฝากถึงหนุ่มๆที่จะเข้ามาจีบลูกสาวของตนว่า ขอให้ทุกท่านเป็นคนดีของสังคมแล้วค่อยเข้ามาบ้านผม ผมก็จะรอต้อนรับอยู่ที่บ้านนะครับ ขอให้ได้เจอกันโชคดีแปลกๆนะ หัวเราะ